ก็วันนี้จะพาเนี่ยพี่เอกมาดูว่า rack power
อือหือ
ของใหม่กับของเก่ามือสองเนี่ยมันต่างกันตรงไหน
อือ
เวลาถ้าลูกค้าผมอยากให้ได้สิ่งของที่มันดีที่สุดไป
มือสองเท่าไหร่
<laughs> มือสองนะครับ ก็ประมาณ สี่พันห้าร้อย
แหลกใหม่น่าจะเป็นหมื่นนะดูแล้ว
ไม่ถึงสามพันแปดร้อย
เอาไว้
บาท
เท่าไหร่นะ
เริ่มต้น สามพันแปดร้อย
โยพวกกูโซทัก โยพวกกูโซทัก
พี่บีครับนี่คืออะไรกันนักหนาฮะมากองเรียงกันเป็นแถวแถวแบบนี้
ครับ อันนี้ก็จะเป็น rack พวงมาลัย power กับตัวปั่น power ครับผม
เดี๋ยวนะผมแยกแยะไม่ออกเลยอันนี้คือของมือสองของใหม่เนี่ย
อันนี้จะเป็นของใหม่ครับผม
โอ้นี่คือของใหม่ป้ายแดงเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
สั่งทำหรือว่าออกมาจากรถของใหม่
อันนี้คือเราสั่งจากทางเมืองนอกเข้ามาครับผม
อุ้ยสั่งทำมาเลยเหรอของของจริงว่ะเฮ้ยเอางี้ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าแหลกอันหนึ่งชุดหนึ่งเนี่ยทำไมผมต้องเลือกอะไรมากมายขนาดนั้นก็รู้ว่าอันนี้พังผมก็มาซื้อก็จบปะ
ต้องครับ ครับ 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 ครับผม
ผมใช้มือสองก็ได้ถูกตาย
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ที่ว่าเขาทำ rack มาตั้งแต่เริ่มต้นเลยประกอบ rack หรือสั่งเป็นคนสั่งของใหม่เข้ามาประมาณเนี้ยครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำผู้เชี่ยวชาญให้นะครับ
เดี๋ยวนะฮะจะให้ผมไปคุยกับเขาได้ยังไงครับก็ในเมื่อเขายังเยี่ยวนานอยู่ขนาดนั้นเยี่ยวนานอยู่ขนาดนั้น
อ๋อ เดี๋ยวผมรีบไปเรียกเข้ามาให้เลยครับผม
<laughs> ผู้เยี่ยวนานใครวะ อุ้ย
สวัสดีครับพี่เอกสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่วีเปลี่ยนไปสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ใครครับเนี่ย
ผมเอี่ยวครับผม
ชื่ออะไรนะฮะ
เอี่ยวเอี่ยว
เอี่ยวแทงเลยเฮ้ยเฮ้ยมากลางมึงเอาสูงเอาต่ำมองไง
ฮะ <laughs> คนละเอี่ยวกันครับผม
คนละเอี่ยวถ้าเอี่ยวนี่ได้กี่ต่อเนี่ย
ห้าต่อป่ะ
อ่าของจริง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอ่า
รู้จริงใช่ไหมเอาละครับพี่เอี่ยวฮะ
ครับพี่เอก
ทำหน้าที่อะไรอยู่ใน เอช วาย ฮะ
ก็ดูความเรียบร้อยทั่วไปแล้วก็เป็นเซลล์นะครับผมขายของใช่ครับก็วันนี้จะพาเนี่ยพี่เอกมาดูว่า
เออ เป็นเซล
rack power
อือหือ
ของใหม่กับของเก่ามือสองเนี่ยมันต่างกันตรงไหน
อือ มันก็จะไปดูยากอะไร
อ่าตรงไหนพี่ตรงไหน
พี่ อ่ะมานี่มานี่เดี๋ยวผมสอนให้ไม่ต้องมาสอนผมนี่ไงอันเนี้ยมันน่าจะเก่าอันนู้นมันน่าจะใหม่จบไหม
ใช่ถูกต้องครับแต่ถามว่าด้วยคุณภาพนะพี่ของเก่าเนี่ยเอาไปใส่เนี่ยพี่ดูดิว่าเป็นยังไงมั่ง rack บูชยาง
สภาพนะพี่อยู่ฝั่งนี้ฮะอ่ะไหนเออ
สภาพเนี่ยอ้าว เนี่ยครับ
ไหนโอ้โหสภาพนี้
เนี่ยบูชก็แตกเห็นไหม
ผมจะบอกอะไรให้ที่ผมต้องซื้อของเก่าตังค์ผมไม่มีตังค์ผมน้อยผมก็ต้องซื้อของเก่าดิครับ
อืม พี่ไม่รู้อะไรของใหม่เนี่ยราคาไม่แพง
งั้นเปล่า
พี่ลองดูราคาก่อนราคาไม่ต่างกันเลย
เอางี้เอางี้ก่อนจะดูราคาเนี่ยผมถามหน่อยว่าส่วนใหญ่ไอ้แหลกที่พังๆเนี่ย
ครับ
มันพอจะเอาไปซ่อมเอาไปแทนกันได้นานแค่ไหนอะ
ถามว่าซ่อมซ่อมได้ไหมแต่ว่าเรื่องชุดซ่อมเนี่ยพี่เอกผมขออนุญาต
อืม ครับ
เรื่องชุดซ่อมเนี่ยเราต้องเลือกมาดูก่อนว่าอะไรมันเสียบ้าง
อาทิเช่นส่วนใหญ่ที่มันพังกันบ่อยๆแหลกมันเกิดจากอะไรอย่างเช่นรีโวอะ
อ่า รีโวกับไอ้พวกซีลยางโอลิงมันเสื่อม
ตรงไหนอะ
อยู่ข้างในนี่ไงพี่เนี่ยกันฝุ่นเนี่ยครับ
อ๋อเนี่ยอ๋อเนอะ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 อ๋อมันแหกอย่างนั้นเหรอ
เนี่ยครับ เนี่ยเนี่ย มันแห่อย่างนี้เลย
อาการมันจะเป็นไงเวลาแหลกพังนอกจากรั่ว
ก็รั่วแล้วบางทีมันจะขาดบางทีขี้ฟงขี้ฝุ่นมันเข้าไปในแกนสมอง
ครับ เออฮะ
เลี้ยวเนี่ยประสิทธิภาพการเลี้ยววงเลี้ยวอาจจะลดลงหรือว่ามันหนักมันขัดมันขืนอันตรายในการขับขี่
อืมอืมนี่อันนี้คือแหลกพังแล้วเดี๋ยวก็ไอ้สภาพที่มาวางนี่คือพังไหม
ครับ ตัวเนี้ยพัง
พังอันนี้คือแหลกมือสอง
พัง แหลกมือสองใช้ได้แต่ว่าสภาพพี่ดูดิจะใช้ได้นานขนาดไหนครับเนี่ยใช่ไหมครับ
ครับ เอ้าเราก็ขายมือสองอยู่ไม่ใช่เหรอ
เนี่ยไม้ตีกลองเนี่ยมันล้า
มันมันไม่มีแรงฮะ
พังหมดแล้วมันไม่มีแรงครับมันอืม
อ๋อเออเออแล้วยังไงไงตรงจุดไหนที่มันเสีย
ส่วนใหญ่นะพี่เนี่ยรถรีโว่เนี่ยออกมาสองปีสามปีเนี่ยพี่สภาพมันขนาดนี้แล้วสู้ของใหม่ดีกว่าราคาไม่แพง
ครับ ไหนอ่ะไหนไหนนำเสนอแล้วก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าของใหม่มันจะอยู่เท่าไหร่กันอุ้ยแต่อันนี้ใหม่ใหม่จริงอ่ะผมยอมรับ
เชิญด้านนี้เลยพี่ ใช่ใช่ครับ
อันนี้คือใหม่ที่แบบว่าออกมาจากศูนย์เลยป่ะ
ไม่ใช่เป็นใหม่เทียบแท้ครับถูกต้องถูกต้องตัวนี้พี่เอก
หรือสั่งทำใช่ไหม โอ้ดูดิองค์ตัวอุดอะไรก็พร้อมเลยเฮ้ย
ใช่รีโวนี่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยของจริงว่ะเอางี้แย้มแย้มได้ไหมราคาเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวมือสองเท่าไหร่
อืม <laughs> มือสองนะครับก็ประมาณ สี่พันห้าร้อย
มือสองสี่พันห้า
สี่พันห้าร้อย ประกันสามวัน warranty
ประกันสามวัน
สามวันเจ็ดวัน
พี่บอกให้นะถ้าจะประกันสามวันนะน้องบอกเลยว่าพี่ประกันสุดสายตาพอ
สุดสายตา
เพราะกูขี่รถกลับไปก็สามวันแล้วกว่าจะใส่เสร็จ
อืม นี่แหละครับคือเวลาถ้าลูกค้าผมอยากให้ได้สิ่งของที่มันดีที่สุดไป
สี่พันห้า
ใช่
แหลกใหม่น่าจะเป็นหมื่นนะดูแล้ว
ไม่ถึงสามพันแปดร้อย
เอาไว้
บาท
เท่าไหร่นะ
เริ่มต้น สามพันแปดร้อย
เฮ้ยพี่พูดจริงเหรอวะ
จริงๆสิพี่แหม
เฮ้ยเอาดีๆ
ครับผม
สามพันแปด
สามพันแปดร้อย บาท
ขายเอาอะไรวะขายเอาบุญหรือขายเอาตังค์กันถามจริง
อยากให้ผู้บริโภคได้สินค้าที่มันแบบเป็นราคาที่มันย่อมเยาวเข้าถึงง่าย
สามพันแปดเนี่ยนะ
ใช่ครับ
แล้วมันไปรับประกันกี่กี่ชั่วโมงเนี่ย
ถ้าเป็นลูกค้าทั่วไปผมประกันให้สามเดือน
โอ้
สามเดือน
รับประกันสามเดือนอีนั่นสามวัน
สามเดือน เจ็ดวันสามวัน
ไอเนี่ยนะเจ็ดวันสามวันไอนี่สามเดือน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือแตกหักรั่วซึม
ถูกต้องครับผม
โอ้โหเฮ้ย
จากการใช้งานเอามาแหลกมีปัญหารั่วซึมก็มาเปลี่ยนเส้นใหม่ไม่ได้เอามาซ่อมนะเปลี่ยนเส้นใหม่ให้เลย
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยครับผม
สามพันแปดแหลกพลาสติกวะวะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เหมือนกันหมดครับผม
โอ้โห
เนี่ยพี่เอกดูดิแขนแน่นเลย
เออแน่นว่ะแน่น เออแน่น
ไม้ตีกลองนี่แน่นปึก
นี่มันต้องอย่างนี้แหละมันต้องอย่างนี้เนี่ยมันจะเนินอย่างเงี้ยเนี่ยไอ้ตรงนี้หมุนได้อิสระไม่เป็นไร
อ่าอ่า
เพราะมันต้องไขเข้าไปอยู่แล้วถูกไหม
มันต้องไปตั้งก่อนครับตั้งศูนย์อะไรพวกนี้กับระยะ
เออเนี่ยตั้งศูนย์เนี่ยตรงนี้อยู่แล้วแต่ตรงนี้ต้องแน่นโอ้โหเฮ้ยสามพันแปด
ใช่ ถูกต้องครับพี่เอก
อันนี้ราคาทุกรุ่นเป็นแบบนี้หมด
ไม่เริ่มต้นถ้ารถตลาดอย่างโตโยต้าวีโก้ก็ สามพันแปดร้อย บาทเริ่มต้น
อ่าแล้วไหนแล้วรถพิสดารล่ะ
พิสดารส่วนใหญ่ผมจะทำเป็น standard ตรงรถรถบ้านเรารถรถที่มันขายดีๆในบ้านเรา
รถเก๋งมีไหม
รถเก๋งก็มีครับอย่างที่พี่เห็นนี่คือเป็นตัว Mazda สองตัวแรก
เท่าไหร่
ตัวนี้ สี่พัน
สี่พันบาท
สี่พัน บาท
เพิ่มอีกสองร้อย
ถูกต้องครับผม
แล้วอันนี้เป็นซิตี้
เป็นซิตี้ไทแซดครับผม
เฮ้ย เอฟ ดี
เอฟ ดี มีนางฟ้ามีตัวนี้
เท่าไหร่
ห้าพัน
ทำไมต้องนางฟ้า
เขามันเป็นภาษาคนเขาเรียกมาครับผม
เหรอแล้วนี่แอคคอร์ดอะไรฮะเนี่ย
ตัวนี้ตัวปลาวานปลาวานเอ้ยไอ้นี่งูเห่างูเห่าครับ
เท่าไหร่ฮะ เดี๋ยวก่อน เอฟ ดี เท่าไหร่
ห้าพัน
ห้าพันอันนี้เท่าไหร่
ตัวนี้งูเห่า สี่พันห้าร้อย ครับ
อันนี้ถูกอันนี้ของอะไร
อันนี้เป็นพวก เอ อี ร้อย รถรุ่นเก่าเลย
เท่าไหร่ครับ เก่าจัด
ใช่ครับ สี่พัน บาท
เออได้อยู่พอดีกับราคารถคราวนี้มาดูนี่ฮะขยับมาดูตรงนี้บ้างรถอะไรวะเนี่ย
ครับผม ตัวนี้เป็น All New D-Max ครับ
อ๋อ ดีแม็ก สี่คูณสี่นะ
ใช่ใช่
โฟวิวเอ้ยอันนี้โหใส่สองหมื่นแน่มั้งเนี่ย
มันแชร์ได้ก็มันเป็นปี สองพันสิบสอง ขึ้นมาถึง
เหรอ
สองพันยี่สิบ
เท่าไหร่
ตัวนี้อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ครับ
อุ้ยห้าพันห้ามันถูกยังไง
อืม
เบิกศูนย์นะต้องมีสองหมื่นอัพนะผมบอกเลยนะเออแล้วนี่มันของใหม่ก็คือแบบเทียบเท่านะ
ถูกต้อง เทียบเท่าใช่ครับ
เออมันไม่ใช่ของศูนย์แต่มันคือเทียบเท่าศูนย์เพราะว่ามันคือของใหม่
ต้อง เทียบเท่าสุด ใช่ครับพี่
ถูกไหมไม่ใช่ของมือสองอย่างเมื่อสักครู่นี้
ใช่ครับ
แล้วทำไมของมือสองนั่นก็สี่พันห้าไม่เหรอ
ของมือสองตัวนั้นถ้าเป็นพวกรีโวนะครับก็ สี่พันห้าร้อย
แล้วเรารีโวเท่าไหร่
รีโว สี่พันห้าร้อยเหมือนกันของใหม่
บอกทีมงานเอาเอาไปโยนทิ้งเนี่ยเอาไอ้ไอ้ป๋องแปงไปโยนทิ้งเนี่ย
อ่าอ่าครับผมครับผม
เออบางทีคนบางคนไม่รู้ไงว่ามันราคานี้ถ้ารู้อย่างนี้นะผมผมซ่อมเอาแม่งก็ไม่คุ้มแล้ว
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับผม
ถูกเปล่าซื้อใหม่ใส่ดีกว่าอย่างเช่นอันนี้อะไรอ่ะ
ตัวนี้ก็เป็น all new แต่ว่าเป็นรถเอ่อตัว body ตัวเตี้ยตัวต่ำใช่ครับ
ตัวเตี้ย เท่าไหร่ฮะ
ตัวนี้ สี่พันห้าร้อย ราคาจะถูกกว่าตัวสูง
อ่าเพราะอันนี้มันสี่คูณสี่ไงอันนี้ของอะไร
ใช่อันนี้ D-Max ตัว common rail ตัวแรกครับผม
เท่าไหร่ครับ
common rail ตัวแรก สามพันแปดร้อย บาท
สามพันแปดร้อยบาทแล้วก็อันต่อไปครับนั่นก็คือไททัน
เริ่มต้น ไททันมิตซูบิชิไททันครับไอ้ตัวนี้
อันนี้สี่คูณสี่
ถูกต้องตัวซีซีตัวสูงตัวเดียวกัน
สามพันแปด
อ๋อ สี่พันห้าร้อย บาทครับผม
สี่พันห้า
สี่พันห้าร้อย ใช่ครับ
คราวนี้เราขยับมากินกิมจิดูบ้าง
กิมจิดูทางรถค่ายเกาหลี
เกาหลีเลยเกียร์เกียร์ตัวไหนวะพี่
ครับเกียร์ มันเป็นเกียร์รถสี่ล้อบรรทุกอะครับเกียร์จัมโบ้อะ
อ๋อไอ ไอเกียร์ไอเกียร์สี่ล้อเล็กกันทุกใช่ไหม
ถูกต้อง
เออเท่าไหร่เท่าไหร่ตอนนี้
ตัวนี้ก็ สี่พันห้าร้อย ครับ
บอกตรงนะอีเนี่ยหายาก
แพงนะ หายากใช่ใช่ฮะ
เออเออจริงแล้วคราวนี้มาถึงนี่บ้างฮะ
อันนี้เป็นวีโก้ตัว
วีโก้
Prerunner ตัว four wheel
อ่ะฮะ
ครับให้ถ่ายราคาเท่าไหร่
อันนี้เหรอ four wheel วีโก้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ห้าพัน
สามพันแปด
เอ้าทำไมมันกลับกันอย่างนั้นวะ
ร้อยเริ่ม คือรถบ้านเราอ่ะไอตัวตระกูลโตโยต้ามันรถขายดีใช่ไหมครับเราทำเข้ามาเป็นจำนวนอะไรอย่างนี้เอามาเยอะ
อ๋อ มันก็เลยเอามาเยอะเข้าใจละอันนี้ตัวอะไรรถล่องหน
ครับผม เหมือนกันเป็นวีโก้แต่เป็นตัวตัวต่ำตัวเตี้ย
เป็นตัวเตี้ย
ครับราคาเดียวกันสามพันแปดนาวาร่าครับนิสสัน
แล้วเนี่ย โอ้โหนี่ตัวที่แบบกึดๆอ่ะแพงยันเกียร์
คือ ถูกต้องครับ
เท่าไหร่ไปเหรอ
ตัวนี้ สี่พันห้าร้อย ครับ
เฮ้ยดูไว้นะเว้ยหลักพังยังสี่พันห้าไม่ต้องไปซ่อมซื้อเลย
อ่าครับผม
ถูกมีราคาพิเศษแล้วแบบนี้นี่ตัวแทนจำหน่ายรับไปไม่ตายเลยเหรอไปขายแล้วมันจะมีกำไรเหรอเนี่ย
ครับ อ่าถ้าเฉพาะถ้าเป็นร้านที่เป็นร้านอะไหล่นะครับผมมีราคาจำนวนนะครับเรามาคุยกันได้เรามีแก๊ป
ครับ อ๋อก็คือราคามันจะดาวลงไปอีกแต่ต้องมีจำนวนนะ
ดาวมีใช่
ไม่ใช่เฮ้ยผมจะเป็นเปิดตัวแทนผมเปิดสักอันหนึ่งได้ไหม
แหม
ไอ้แค่แหละ power เนี่ยมันไม่จบหรอกพี่
อ่า
ก็ปลูก power ผมก็พังอย่างนี้มีมันยังไงจัดเซ็ตจัดชุดหรือว่ามีขายแยกล่ะ
ก็ ตัวกระปุก power ก็มีครับเราต้องจัดมาเป็นเซตเลยก็มีกระปุกชุดสายชุดอะไรพวกนี้แต่ว่าเรามีแต่คือก็ต้องสอบถามเข้ามาด้านด้านหลังร้านมีนี่ด้านหลังเนี่ย
อืม อืม ปั๊ม power เอ้าเอ้าเออเออเออเฮ้ย
power อ่า
นี่อะไรนี่
ไอ้นี่วีโก้หนึ่ง เค ดี ครับเนี่ย
วีโก้ที่เราใช้ทุกวันเลยนะ
ถูกต้องถูกต้องครับหน้าตาเป็นอย่างนี้แหละครับพี่
เท่าไหร่ไม่รู้
สองพันบาท
ปกติก็ขายเท่าไหร่
ปกติเหรอครับก็ถ้าเป็นของมือสองก็สองพันกลางๆ
มือสอง สองพันห้า
ประมาณนั้น
ของใหม่สองพัน
ใช่ครับ
ไปไปเลยไปฉีดยาเสียสติป่ะเนี่ย
<laughs> ไม่แพงไม่แพงครับพี่
ขายอย่างนี้แล้วใครก็จะไปซื้อของเก่าวะ
อืมครับ
นี่สองพัน
สองพันของใหม่สองพันบาท
ของเก่าสองพันห้า
ประมาณสองพันกลางๆใช่ครับถูกต้องครับครับ
อู้สวยเลยอย่างนี้สวย ไม่ได้คิดผิดอะไรนะ
เหมือนกันไม่ผิดไม่ผิดครับไม่คิดราคาผิด
เฮ้ยของจริง
อ่าตัวนี้
ขายเอาบุญใช่ไหมทำบุญไหมทำบุญทำบุญทอดผ้าป่ากันไหมช่วงนี้เอาไหม
<laughs> มามาได้ครับผมสายบุญ
เหรอเออนึกว่าขายเอาบุญไม่เอาตังค์นะ
เอาตังค์ด้วยครับใช่ครับผม
เอาตังค์ด้วยนะครับโอเคฮะต่อไปเลยฮะนี่ของอะไรฮะ
อิซูซูดีแม็กครับ
ดีแม็กรถตลาดรถตลาด
ของมันเร็วตัวของมันเร็วรถตลาดใช่ครับ
เอาไปสองพันปะ
ถูกต้องครับสองพันบาท
จริงเหรอ
จริงๆครับ
แล้วของที่เขาขายกันท้องตลาดทั่วไป
ก็ประมาณ
เอามือสองของมือสอง
ของมือสองครับก็ประมาณนี้แหละ rate สองพัน สองพันกลางๆแล้วแต่
ก็คือแพงกว่านี่
แพงกว่านี้ก็มีใช่ครับ
โอ้ย
เนี่ยพี่ของเก่าผมก็มีให้ดูเนี่ยครับสภาพก็เป็นอย่างนั้นน่ะ
เออ อันนี้คือของเก่า
ของเก่าถอดเครื่องเลยเนี่ยครับอ่าให้เห็นนะ
หรือของมือสอง เอาไปสองพันสาม สองพันสี่ สองพันห้า
อ่า
แต่ของใหม่กิ้งกิ้งเลยนี่รับประกันนะเปล่า
รับประกันครับ
กี่วัน
สามเดือน
รับประกันสามเดือนกับราคา
เก้าสิบวัน
สองพัน บาท
ถูกต้อง
นี่ครับต่อไปฮะ
เป็นพวกตระกูลโตโยต้าแต่เครื่อง L ครับ สอง แอล รุ่นเก่าเสื้อเหล็ก
รุ่นเก่ามันจะเป็นสายพาน
ใช่ใช่สายพานครับผม
อ๋อ ไอ้พวกนี้เป็นฟันเฟืองหมดแล้ว
ถูกต้องอันนี้หาของเก่าหาสวยๆลำบากอะไรจริง
แล้วที่นี่ก็แปลกนะของเก่าก็ยังเอาไปทำให้มันเป็นใหม่นี่มันของใหม่นะเว้ยแต่คือรถรุ่นเก่า
อ่า ของใหม่ของใหม่พี่ของใหม่ครับผม รถรุ่นเก่าถูกต้องครับ
โอ้เท่าไหร่เนี่ยฮะเท่ากันหมดเลยเหรอ
สองพันบาท ถูกต้องครับผม
แล้วนู้นน่ะ
ตัวนี้เป็นมังกรอีซูมังกรก็
โอ้โห
สองพัน บาท
พวก ที เอฟอาร์มังกรทองเนี่ย
ซี เคเอ ถูกต้องครับ
สองพันบาท
สองพัน บาท
แล้วเนี่ย
ตัวนี้พวกไททันคอมมอนเลน
โอ้ยโคตรเบาเลยว่ะ
เบาเบาครับผม
เดี๋ยวนะเอ้ยอันนี้ ดีแม็ก อันนี้วีโก้
ใช่ครับ
ไอเนี่ยเบาสุดถ้าไม่มีนี่ยิ่งหนักเลยเบาหนักเลย
อ่าครับ
ของมูเล่นะ
ถูกต้องครับผม
สองพัน
สองพันสามร้อย บาท
สองพันสาม
ใช่ครับ
เอาแล้วถ้าเกิดว่าขอมือสองอ่ะ
มือสองตัวนี้ก็ประมาณ สองพันห้าร้อย สองพัน ไปปลาย สามพัน ก็มีครับผม
รับประกันอีกสามเดือน
ใช่ครับของใหม่
โคตรแบบสุดๆเลยแล้วเนี่ย
ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นเชฟไอ้รีโวรีโวพี่รีโวใช่ครับ
รีโว่เหรอ ไหนดูเท่าไหร่เนี่ย
รีโวนี่ สองพัน บาท
เออเฮ้ยสองพันบาทแต่คือเราเอามาโชว์ให้ดูแล้วอย่างเงี้ยดำปิดปีเลยมันอะไรคูโบต้าไง
ครับผม ตัวนี้เป็นอีซูซูเหมือนกันพี่ดูใกล้ใกล้เคียงกันเลยมันเป็นพวก สี่ เจ บี อยู่ในรถบรรทุก
อ๋อตัวเท่ากัน
ใช่ครับเท่ากันครับผม
และอันนี้มีกระปุกให้ด้วย
ไอตัวนี้เป็นกระป๋องมันจะเป็นรุ่นไอโตโยต้ารถตู้เบนซินเครื่อง สอง ที อาร์
แล้วแบบเนี้ย
ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวเชฟโรเลตนิวเชฟอะตัวเขา
ไอ้ New Shape ที่เขาวิ่งเล่นกันนะ
ใช่ใช่ครับ
ที่ body ที่มีเครื่องอีซูบ้าง New Shape บ้าง
ถูก ถูกต้องครับ
อันนี้เท่าไหร่
สองพันห้าร้อย บาท
อันนี้แพงกว่ากันหน่อยแต่เป็นของใหม่หมดเลย
แพงกว่าหน่อยหนึ่งครับ ถูกต้องครับ
นี่ครับเหลืออีกสองตัวสุดท้ายนี่คือ
อันนี้เป็นตัว แซด ดี
คืออะไรวะ
นิสสัน แซด ดี สามสิบไอพวกรถกระบะเครื่อง สามพัน นิสสันนะครับ
อ๋อ
อ่าหน้าตาเป็นอย่างนี้แหละครับ
อันนี้แพงนะเนี่ย
ไม่แพงครับ
สองพันห้า
สองพัน บาท
เนี่ย
ตัวนี้เป็นพวกเอ่อฮีโน่ครับรถ
ฮีโน่รถบรรทุกอะ
อันนี้เป็นรถรถบรรทุกแล้วขึ้นมาแล้วฮีโน่ก็
เท่าไหร่ในฮีโน่เนี่ย
สองพันห้าร้อย
สองพันห้า
ใช่ครับ
หมดนี่สองสี่หกแปดสิบสองสี่หกเอางี้ดีกว่ามีเงินสี่หมื่นซื้อได้หมดเลยเนี่ย
มีทอนด้วย
เออแล้วแถมเอาไปขายต่อได้อีกเฮ้ยเข้าใจทำนะเนี่ยแต่รู้สึกว่ามันจะลำบากนิดนึงถ้าเกิดว่าจะโดนดราม่าหรอวะเราขายถูก
มีทอนด้วย ใช่ครับ เดี๋ยวนี้ครับราคาเนี่ยเราสามารถตามเพจต่างๆมันสามารถเช็คกันได้อยู่แล้ว
อือฮึ
ทีเนี้ยราคาเนี่ยทางทางร้านที่สั่งเข้ามานำเข้ามาเนี่ยมันเป็นราคาที่แบบว่าทุกคนจับต้องได้จะเป็นช่างหรือว่าจะเป็นลูกค้าทั่วไปซื้อไปใส่เองก็ได้ครับ
นวัตกรรมใหม่เลยเนี่ยคุณเข้ามาทำตลาดเนี่ยประเทศไทยปั่นป่วนหมดแล้วคุณรู้ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นครับพี่ไม่ถึงขนาดนั้น
แล้วทำไมอ่ะวัคซีนแพงขึ้นวะ
วัคซีนแพงขึ้นวะ
ทำไมตัวปั่น power ถูกลงวะ
ไม่นะพี่อันนั้นต้องไปถามคนข้างบน
เอางี้ดีกว่าไหนๆก็ไหนๆเราพูดกันมาขนาดนี้เพื่อนๆทางบ้านสนใจอยากจะซื้อละ
ครับ ครับ
ติดต่อตู่ได้ยังไงติดต่อตู่ได้ยังไง
ติดต่อตู่ได้ยังไง
ติดต่อตูติดต่อตู
ติดต่อตู่
อ๋อไม่ใช่
ติดต่อทางร้านนะครับก็เข้ามาด้านนี้เลย
ครับผม เบอร์อะไรฮะ
เบอร์นี่ครับตามด้านนี้เลยศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด สาม เจ็ด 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 เก้านะครับหรือเข้าไปที่ Facebook นะครับแล้วพิมพ์พอใหญ่อะไหล่ยนต์ก็จะขึ้นมานะครับ
add ไลน์ที่ at
แอดไลน์
hy
แอท เอชวาย
at
ดอท เอ ที ได้เลย่นะครับ
อามีเลย
ฝากไว้ด้วย
นะครับต้องจัดไปด้วยมีอะไรฝากถึงเพื่อนๆทางบ้านรัฐบาลสมัยนี้ด้วยฮะ
ครับพี่เอก ฝากถึงเพื่อนๆทางบ้านแล้วกันนะครับก็
เอารัฐบาลด้วยครับ
รัฐบาล
<laughs>
ก็ครับดูแลตัวเองนะครับช่วงนี้โควิดมันก็ยังยังอยู่กับเรานะครับก็ยังไงใส่แมสร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็อย่าไปที่สุ่มเสี่ยงนะครับรักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะครับด้วยความเป็นห่วง
โอเคเลยฮะ
ขอบคุณมากพี่เอก
เอาละครับเดี๋ยวครั้งหน้านะฮะ เอช วาย ฮะหอใหญ่อะไหล่ยนต์เนี่ยจะมีอะไรมาให้เราเซอร์ไพรส์กันอีกแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษอะไรอีกต้องคอยติดตามชมนะฮะ
ครับ
ในช่องนี้เลยครับโซทักของเรานั่นเองนะวันนี้ผมลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีพี่เอกครับผม
ขอบคุณครับ
พวกกูโซทักถ้าตึงไม่ต้องมาทำนะดึงของจริงไม่พูดเยอะไม่เพื่อน้ำลายเจ็บคอโซทักถ้าตึง โยพวกกูโซทัก โยพวกกูโซทัก